สวัสดีค่ะ บ้านสวนได้จดหมายน้อยจากพี่มาร์คมาอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าเนื้อหาของคุณกำลังเป็นที่สนใจ แล้วบ้านสวนก็คลิกเข้าไปดูในจดหมายเลยนะคะ เขาบอกว่ารักษาระดับความสนใจเอาไว้ได้ดีมาก คุณได้สร้างเนื้อหาคุณภาพสูง และมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ เลื่อนลงไปดูบรรทัดต่อไปค่ะ คุณพี่มาร์คบอกว่าเคล็ดลับการรักษาระดับความสนใจนั้น ข้อ 1 ให้ผสมผสานเนื้อหาด้วยคลิป Reels Story และวิดีโอถ่ายทอดสด เพื่อเชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมาย ผ่านวิธีที่หลากหลายนะคะ ข้อนี้บ้านสวนทำอยู่ประจำค่ะ โพสต์ให้มันหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ลง Story สร้างคลิป Reel สร้างคลิปยาวและถ่ายทอดสดค่ะ ข้อ 2 พี่มาร์คบอกว่าให้สร้างเนื้อหา original เพื่อการเผยแพร่ที่ดีที่สุดค่ะ ข้อนี้บ้านสวนรับทราบค่ะ ทำเนื้อหาที่เป็น original จริงๆ ค่ะ ต้นฉบับของตัวเองเลย ข้อ 3 ให้แสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหาของครีเอเตอร์อื่น เพื่อแสดงการสนับสนุนและเสริมสร้างชุมชน ใช่เลยค่ะ ข้อนี้ทำทุกวันเลยค่ะ ไปดูคลิปของเพื่อนๆครีเอเตอร์ท่านอื่นนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับโพสต์นั้นนะคะ ข้อ 4 ถามคำถามและสร้างโพลเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของคุณและเริ่มพูดคุย ข้อ 5 ตอบกลับความคิดเห็นต่อโพสต์ของคุณเพื่อต่อยอดการสนทนา และบรรทัดสุดท้ายบอกว่า เนื้อหาได้รับการประเมินทุกวันเพื่อการเผยแพร่ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็สนับสนุนให้เรา create Reels หรือสร้างโพสต์นะคะ บ้านสวนเลือกที่จะ create Reel นะคะ มาถึงหน้าจออนุญาตให้เข้าถึงกล้องเพื่อเริ่มการใช้งานนะคะ จากนั้นก็อนุญาตให้ไปเลือกภาพได้นะคะ มาถึงหน้าแกลเลอรี่ค่ะ เราจะสร้างคลิป Reel นะคะ เราไปเลือกคลิปวิดีโอในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เมื่อเลือกคลิปวิดีโอได้แล้วจะมาสู่หน้าจอนี้นะคะ มีเครื่องมือให้เล่นหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ไขวิดีโอ ใส่เสียง หรือใส่ข้อความใส่สติกเกอร์นะคะ เรามาดูว่าเราจะทำอย่างไรบ้างนะคะ บ้านสวนเริ่มไปที่แก้ไขนะคะ เพื่อดูว่าวิดีโอนั้นมีอะไรบ้างนะคะ
เลือกที่จะลดขนาดวิดีโอให้สั้นลงโดยการตัดช่วงท้ายของวิดีโอทิ้งไปนะคะ
เมื่อได้ความยาวของวิดีโอเป็นที่ต้องการแล้วคลิกไปที่เรียบร้อยค่ะ จะกลับมาสู่หน้าจอเดิมนะคะ จากนั้นเลือกเสียงค่ะ บ้านสวนจะพากย์เสียงใส่วิดีโอนะคะ เรามาลดเสียงจากวิดีโอเก่านะคะ ที่มีเสียงรบกวนค่ะ แล้วมาเลือกเพิ่ม voice over นะคะ เพื่อที่จะบันทึกเสียงทับวิดีโอค่ะ มาอยู่หน้าบันทึกเสียงนะคะ ให้เลือกเลื่อนเคอร์เซอร์สีขาวไปที่หัวคลิปวิดีโอนะคะ จากนั้นเลือกแตะที่ไมโครโฟนเพื่อบันทึกเสียงทับค่ะ คลิก
เราบันทึกเสียงทับไปนะคะ เราก็พูดไปเรื่อยๆนะคะ ที่เราจะบันทึกเสียงนะคะ เมื่อจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ปล่อยแล้วฟังเสียงกดที่เรียบร้อยค่ะ เสียงก็จะปรากฏให้เราได้ยินนะคะ เปิด volume ขึ้นมานิดนึงนะคะ เมื่อฟังแล้วยังไม่ถูกใจให้กดมาที่เสียงอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อแก้ไขนะคะ มาที่เสียงแล้วก็กดที่แก้ไขนะคะ แล้วก็ยกเลิกเสียงเดิมนะคะ เขาก็จะถามว่าเราจะดำเนินการลบไหม แล้วก็คลิกลบนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่หัวคลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราทำการบันทึกใหม่อีกครั้งนะคะ กดไปที่ไมโครโฟนค่ะ แล้วก็พูดนะคะ บันทึกเสียงลงไปค่ะ เมื่อบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยปุ่มไมโครโฟน แล้วก็กดไปที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะฟังว่าเสียงนี้ต้องการแล้วหรือยังนะคะ มีเนื้อหาการพากย์ที่ดีถูกใจแล้วหรือยังนะคะ เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ มาดูหัวข้อถัดไปค่ะ การใส่ข้อความคลิกเข้าไปนะคะ เป็นการเขียนจ่าหัวนะคะ เกี่ยวกับรูปภาพของเราเรื่องราวของเรานะคะ ใช้คำที่โดดเด่นที่จะดึงดูดผู้คนให้มาสนใจในคลิปของเรานะคะ จากนั้นเลือกพื้นหลังให้ตัวอักษรนะคะ ว่าจะเป็นแบบทึบ แบบโปร่ง หรือว่าแบบไม่มีพื้นหลัง บ้านสวนเลือกแบบโปร่งนะคะ แล้วก็มาเลือกว่าจะเอาสีอะไรดีนะคะ ก็ได้สีแดงนะคะ เพื่อทำให้ตัวอักษรข้อความของเราโดดเด่นนะคะ แล้วก็เลือกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการจัดตัวอักษรนะคะ ให้เข้าที่ลดขนาดด้วยการบีบตัวอักษรนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ เมื่อได้แล้วก็กดถัดไปค่ะ จะมาที่หน้าต่างการสร้างคลิป Reel ใหม่นะคะ ให้เขียนคำอธิบายคลิป Reel ของคุณนะคะ
เมื่อพิมพ์คำอธิบายเรียบร้อยแล้วกดแชร์เลย
จะกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ หน้าการแจ้งเตือนที่ให้เรา create คลิป Reel ค่ะ เรารอเครื่องประมวลผลสร้างคลิป Reel ให้เสร็จนะคะ ไปที่หน้าแรกค่ะ เลื่อนไปดูในโพสต์แรกนะคะ จะเห็นว่าเป็นคลิป Reels ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสักครู่ค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คลิป Reels ของเรานะคะ เลื่อนไปกดถูกใจโพสต์นี้ค่ะ จากนั้นแชร์โพสต์นี้ไปที่ Story ค่ะ คลิกเลือก Story จะปรากฏภาพที่จะขึ้นไปที่ Story นะคะ กดแชร์เลยค่ะ เช้านี้ได้สร้างคลิป Reels และลง Story เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ เช้านี้โพสต์อะไรแล้วหรือยัง การโพสต์ที่หลากหลายรูปแบบทุกวัน และมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆทุกวัน จะทำให้ช่องของคุณรักษาระดับความสนใจได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ